ให้อาหารปลากันค่ะ He is going to feed the fish
มันจะรู้อ่ะ มันรอเลยเนี่ย
น่ะ He is going to feed the fish in the pond.
มันจะรู้เลยอ่ะ มันรอเลยเนี่ย
Wow. อร่อยไหม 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 นั่น หิวแล้วจ้า ให้อาหารปลากันค่ะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวอาจจะไม่ค่อยได้มาเยอะนะ ทุกทีจะเห็นอาหารเต็มเลยนะ ช่วงนี้มันเป็นโควิดคนน่าอาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาใช้บริการเยอะ โอ้ นี่นี่นี่โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ตัวสวยๆเนาะ ตัวสวยๆตัวใหญ่ๆ ปลาเยอะมาก It's a lot of fish. It looks so starving. สวยไหมอู้จะกินไหม จะกินกล้องป้าหรือเปล่า จะโดดขึ้นมางับไหมเนี่ย
พอเดินมาปุ๊บมันมาเลยนะ
Oh, the bird fly over there. The birds flying over my head.
เต็มอืม
กล้ามือแย่ๆดิมันจะกัดไหม
<laughs>
มันจะกัดไหม
ไม่รู้อ่ะ กลัวมันกัด
กลัวมันกัด <laughs> He said that he afraid of the fish bit his finger because the fish is a really big size, really huge. ตัวใหญ่มากเลยนะ ไม่ใช่ตัวเล็กนะเนี่ย ตัวใหญ่ใหญ่ สีสวยด้วยเนาะป้าเนาะ โอ้สวยมากนู่นนู่นนู่น
สีตัวนั้นสวยเข้มเลยนะ
สวยนะ โอ้ช่วงนี้อากาศมันไม่ค่อยร้อนมันเลยสีมันสวยอะ่ะ สีมันเข้มขึ้นเนาะนะ
สีขาวแดง
เห็นไหมมีสีขาวด้วยเหรอ
ขาวแดงขาวแดง
โอ้สีขาวมันมองไม่ค่อยเห็นต้องสีแดงๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้นี่นี่นี่โอ้ เนี่ยนี่มีสีทองด้วย ปลาสีทองนี่ปลาสีขาว พระปูพระปู ชอบสีขาวนะคะ โดยส่วนตัวแม่ชอบปลาสีขาว
นี่นี่นี่สวย
อันนั้นมันลาย ส่วนใหญ่ปลานิลเยอะเนี่ยตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลย สวยสวย
ปลาทอง
หืมสีทองเนี่ยเหรอ ปลาสีทอง อุ้ยมันเยอะ เยอะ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 จริงๆ โอเคนะนายช่างขอบคุณค่ะ